สนับสนุนโดย All New Civic Drive the Unrivaled.
ครับต้อนรับกลับเข้าสู่สปอร์ตปังๆนะครับผมและนี่คือช่วงรู้ไปหมดครับกับเรื่องน่าสนใจของโตเกียวพาราลิมปิกเกม 2020 ครับ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าการแข่งขันโตเกียวพาราลิมปิก 2020 เนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่
ครับ
24 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็จะสิ้นสุดวันพรุ่งนี้เลย
ใช่ครับ ถูกต้อง
5 กันยายนวันเกิดพี่
โอ้ย
Happy Birthday
Day to you
<laughs> ไม่เป็นไร ร้องเองตั้งแต่แรกแล้วเขินแล้วพอ
ให้ไม่ได้ล่วงหน้าครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับมีความสุขมากนะครับขอให้เจอคนรักเร็วๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ก็ตอนนี้กำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นเลยนะครับซึ่ง
ค่ะ
นักกีฬาพาราลิมปิกเกมของไทยเนี่ยก็ถือว่าคว้าเหรียญมาได้หลายเหรียญเหมือนกันนะครับผมก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็
ใช่
ขอบคุณแทนคนไทยทุกคนนะครับที่ทำชื่อเสียงให้กับคนไทย
ซึ่งต้องบอกว่านับตั้งแต่ที่เราส่งไปนะคะ ตั้งแต่ปี 1984
ครับผม
แล้วหลังจากลงแข่งขัน 9 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะ คือไม่รวมโตเกียวพาราลิมปิกครั้งนี้ นักกีฬาพาราลิมปิกของไทยเนี่ยกวาดเหรียญรางวัลไป 69 เหรียญค่ะ
โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าน่าชื่นชมมากๆแล้วก็ถือว่าทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมากๆเลย
เก่งจริงๆเลยอ่ะ ใช่
นะครับผมต้องขอบคุณแทนคนไทยทุกคนนะที่นักกีฬาทุกคนก็มีความตั้งใจแล้วก็สามารถคว้าเหรียญมาได้เยอะขนาดนี้
ใช่ ซึ่งต้องบอกว่าคนไทยเก่งมากๆนะคะแล้วขณะนี้เนี่ยที่รายการเรากำลังออกอากาศอยู่เนี่ยเขากำลังมีการแข่งขันแบดมินตันพาราลิมปิกเหมือนกัน
ครับผม
ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แบดมินตันเนี่ยได้รับการบรรจุให้มีการแข่งขัน ซึ่งนักแบดมินตันพาราลิมปิกทีมชาติไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งลุ้นเหรียญรางวัลด้วยนะจ๊ะ
นี่ก็ขอให้คว้าเหรียญมาฝากคนไทยอีกนะครับผมซึ่งในการแข่งขันพาราลิมปิกในครั้งนี้นะครับผมก็จะสิ้นสุดในวันพรุ่งนี้แล้วครับ
ค่ะ
โดยเงินอัดฉีดรางวัลนะครับผมสำหรับพาราลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวนี้นะครับหากมีการนับเหมือนกับการอัดฉีดเงินในโอลิมปิกครั้งที่แล้วนะครับที่กรุงริโอประเทศบราซิลเนี่ยก็จะมีการมอบเงินจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับ มอบเงินอัดฉีดให้กับนักกีฬาพาราลิมปิกเกมดังนี้ครับผม
ใช่
เงื่อนไขของเงินอัดฉีดมี2เงื่อนไขด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแบบแรกนะครับให้แบบ 50% ครับ จากนั้นอีก 50% เนี่ยก็จะจ่ายเป็นรายเดือนรวมระยะเวลา4ปีด้วยกันโดยเหรียญทองนะครับจะได้ 7.2 ล้านบาท เหรียญเงินครับ 4.8 ล้านบาทเหรียญทองแดง3ล้านบาท
อันนั้นเป็นแบบแรกใช่ไหมส่วนแบบที่2เนี่ยนะคะให้เป็นก้อนเลยครั้งเดียวเอาไปเลยปึ้ง
ใช่ครับ
100%
เหมือนบำเหน็จกับบำนาญ
ใช่
ข้าราชการ
อันนั้นเหมือนค่อยๆเป็นเงินฝาก <laughs> แต่อันนี้เนี่ยนะคะให้เป็นก้อนเดียวแต่มีข้อแม้นะคะว่าถ้าให้ก้อนเดียว 100% เนี่ยโดยเงินเนี่ยมีข้อแม้หน่อยว่าจะได้ลดลงนั่นเองนะคะโดยเหรียญทองเนี่ยจากที่จะได้
ครับ
7.2 ล้านบาทใช่ไหม
ครับ
ก็กลายเป็นว่าเหลือ 6 ล้านแล้วก็เหรียญเงินเนี่ยจาก 4.8 ล้านบาทก็เหลือ 4 ล้านบาท
ครับผม
แล้วก็เหรียญทองแดงเนี่ยนะคะเหลือ 2.5 ล้านบาทนั่นเอง
ครับ
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยนักกีฬาพาราลิมปิกไทยที่ได้เหรียญเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์เลือกรับเงินอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่เรา
สมมติเป็นพี่พี่เลือกแบบไหน
เอาค่อยๆทยอยก็ได้นะจะได้ค่อยๆใช้
จริงเหรอ จะได้รู้ว่ามีคนแบบคอยให้เราในอนาคต
ใช่เราจะได้ไม่ใช้เงินเยอะทีเดียวปึ้งอะไรเงี้ย
ครับบางคนถ้าชอบเป็นก้อนๆก็รับน้อยกว่านิดนึง
เออใช่อาจจะแบบต้องเอาเงินไปลงทุนอะไรอันนั้นแล้วเลือกได้
นะครับ เรื่องของเขา สำหรับการแข่งขันพาราลิมปิกนะครับ 2016 ที่ประเทศบราซิล น้องกรณ์พงศกรแปรยอครับผมนักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งซึ่งตอนนั้นนะครับอายุ 21 ปีเนี่ยเป็นนักกีฬาไทยที่คว้าเหรียญรางวัลมากที่สุด จากผลงาน 2 เหรียญทองจากวีลแชร์เรซซิ่ง 400 เมตรนะครับและ 800 เมตร เหรียญเงินจากวีลแชร์เรซซิ่ง 100 เมตร และผลัด 4x400 เมตรชายครับผม
เก่งมากเลยอ่ะ
เยอะมาก
ใช่เยอะมากและหากน้องกรณ์เนี่ยนะคะเขาจะรับเลือกเงินอัดฉีดแบบแรกเขาก็จะได้เงินรางวัล24ล้านบาทภายในเวลา4ปี
โอ้ my god
แต่ถ้าเกิดว่าเลือกอัดฉีดแบบ2ก็จะได้20ล้านบาทไปเหนาะๆไปเลย
ยินดีด้วยครับกับน้องกรณ์ครับ
24 ล้าน เออ
แล้วก็สำหรับกีฬาพาราลิมปิกนะครับผมก็จะมีการจัดขึ้นหลังจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2 สัปดาห์
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าต้องมีการจัดเตรียมสถานที่ต่างๆของสนามกีฬาเนี่ยให้เหมาะสมกับนักกีฬาแล้วก็ชนิดกีฬาของพาราลิมปิกเกมด้วยนะครับแล้วก็
ใช่มันต้องมีการจัด
คือถ้าเกิดว่าจัดที่เมืองไหนเนี่ยอย่างล่าสุดก็คือที่กรุงโตเกียว
ค่ะ
ก็จะจัดพาราลิมปิกต่อที่กรุงโตเกียวเลย
สถานที่นั้นเลย
ที่นั่นเลยแค่เว้น2
นะคะ
สัปดาห์หลังจากนั้น
ใช่ทีนี้มาดูเรื่องของความหมายกันบ้างนะคะอย่างหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นพาราลิมปิกอะไรแบบนี้นะคะคือคำว่าพาราลิมปิกเนี่ยนะมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับคำว่า
ใช่ครับ
paralysis นะคะหรือว่า paraplegia ที่หมายถึงอัมพาตนะเพราะว่าในภาษากรีกเนี่ยนะคะ
ครับ
para เนี่ยหมายถึงว่าแบบ besides หรือว่าแบบเคียงคู่กัน
เอาไม่ได้แบบแก้ปวดหัวอะไรหรอ
อันนั้นยาอันนั้นเซตามอล
อ๋อยา เอาเซตามอล
ยา
ยาแต่ว่าพาราในที่นี้คือ
พาราเซตามอล อันนี้เนี่ยคือหมายถึงว่าเคียงคู่กันเคียงข้างกันไป ทำด้วยกันอะไรแบบนี้
เหมือนกับเมื่อมีโอลิมปิกก็ต้องมีพาราลิมปิก
ใช่แต่ว่ามาจากภาษากรีก
ควบคู่กันไปด้วย
ไม่ได้เป็นคำย่อที่แบบ
ครับผม
paralysis หรือว่า paraplegia ที่แปลว่าอัมพาตเหมือนที่หลายคนเข้าใจคือจุดประสงค์หลักของการจัดการแข่งขันเนี่ยก็เพื่อจัดแข่งขันที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของนักกีฬาพิเศษแบบนี้จากทั่วทุกมุมโลกเลยจริงๆ
อันนี้คือต้องน่าชื่นชมกับหัวใจของนักกีฬาพาราลิมปิกทุกคนจริงๆนะครับผมก็นี่คือความรู้ที่เกี่ยวกับพาราลิมปิกเกมนะครับผมที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกทุกครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม